สวัสดีครับผมชื่อผมชื่อนะผมชื่อปาล์มก่อสร้างครับ ชื่อช่องปาล์มก่อสร้างครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถแท็กซี่นะครับ รถแท็กซี่นี้ก็เป็นรถแท็กซี่รถเลโก้เป็นรถเลโก้นะครับ ลักษณะคือเป็นรถรถตัวต่อ ทีนี้คือผมซื้อจากที่ไหน ซื้อจากกรุงเทพนะครับ ซื้อจากกรุงเทพมาราคาสามร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ประกอบนี่น่าจะสามนาทีก็เสร็จแล้ว นี่ครับสามนาทีก็เสร็จแล้วครับ เนี่ย มันขี่มันเร็วได้ครับเนี่ยเนี่ย นี่ครับ เนี่ยมันเร็วมัน มันไปได้ครับผม ราคานี่น่าจะสามร้อยสามร้อยบาท ผมต่อวันที่ เก้าผมซื้อวันที่เก้าตุลา ประกอบนี่น่าประกอบนี่วันที่สิบเจ็ดตุลาครับผม กรอบประกอบนี่อ้าวเฮ้ย หล่นซะแล้ว หล่นซะแล้วครับผม เนี่ยหล่นซะนี่ครับนี่ครับ ผมต่อที่จะอำเภอนาน้อยผมขนมาที่จังหวัดน่าน นะครับ นี่ครับ ขนที่จังหวัดน่านมานะครับ เนี่ย สุดยอดมากครับนี่คือ ถ้าคลิปจบแล้วผมติดตามช่องปาล์มก่อสร้างนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ